ปั๊มคลัชใหญ่ ใส่กับเครื่องตัดหญ้า 411 นะครับรุ่นนี้ วันนี้ก็จะเพิ่มหม้อลมจาก 1 ลูกเป็น 2 ลูกนะครับ แล้วก็ จะมี ท่อน้ำยาตัวกลางนะครับ ก็จะเป็น ท่อเลส นะครับ ก็ เวลาใส่หม้อลมฝั่งนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบอุดปอน นะครับ ถ้าไม่อยากอุดปอนนะครับ ก็เปลี่ยน ทางสายน้ำวนนะครับอ้อม มาฝั่งผมจะอ้อมมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ครับ วันนี้ก็เพิ่งลองไปรอบหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าผ่าน นะครับ ไม่มีรั่ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเช็คอีกทีนะครับ ว่าจะมี รั่วมีซึมตรงไหนอีกหรือเปล่า วันนี้ฝนเหมือนจะตก ก็ เลยรีบสักหน่อย นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากสวยๆหน่อยก็เปลี่ยนเป็นท่อสีก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกสายลม ที่เป็นสีเขียวสีเหลือง ครับ ก็จะสวยไปอีกแบบ นะครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะ ครับ